งานหลายเนาะ
จักร้อยอันนี้ รถนี่ 320 ว้ายเกือบ400เนาะ ยังเหลือ80กระเทิน
แบบนี้ต้องออกกันหกล้อแล้ว มันจะเกี่ยวมาได้หลายเด้
ใส่หลายแต่
เรือนครัวนำเด้อ บล็อกมาส่งพี่น้องเลย <coughs> สบายดีป่าลุงเร็วๆมาสองคน อันนี้นี่ เออเอานางเต็ม สบายดีป่าลุงมึงดูน้องยังกะสบายดีป่าลุง บุญเพ่งยังสบาย
สบายดีป่าลุง
เออ หยัง
เขตบ้านเฮานี่บ่พื้น จะมานำดังแต่ว่า เขตบ้าน ตัดขึ้นตัดขึ้นเลย
<coughs>
ก็เขายังได้ซื้อต่อเข้ามาแต่ก่อน
อืม
เอามาส่งรถบ้าน
ก็แม่นแหล้วเนาะ คือทางนั้นมันน่าสิใกล้แน่
แม่น
ถ้าผู้อึดแต่ไปทางนี้หายาก
ไปหินบดเนี่ยก็เฮายังได้สร้างกับมันเกลือ คันหินสิเบิดเฮาได้สร้างเขาก่อน 3-4 มื้อเผื่อมันได้
เผื่อมันมาเนาะ เอามาคนไทย เขามาส่งบ่หรือว่าไปเอาเอง
เขามาส่ง ชื่อหินแพงไงแหละบอกในขายแพง มันคือหาล้านป้ายหาล้านหา
ก้อนหนึ่งอะไรนี่ ก้อนหนึ่งอะไร
ข่อยขายนี่4,200บอก คันขึ้นน้ำพุ่งมาก้อนห้าระยะทาง
ตามใกล้ๆเนาะ
ใกล้ๆ แม่เขาก็บุกน้ำมันเขาขึ้นเลย
ตาแป้วเองเนี่ยก็สิถือลงแน่เนาะ
เอาเองก่อน 4,000 เอาเองต่างหาก
ครับ บ้านเท่านาที
4,000แล้วมาส่งก็200 4,200หั่นน่ะ
อืม ได้ก็มาส่งเลยเด้
มาส่งคนเดียว
เอา
ค่าน้ำมันแพงกว่า
กำไร200กีบ
ได้ยกเองอีกดิ
หมอไปหอดห่านเขายกขึ้นให้
บัดบ่บัดเอาลงอะนะ
แต่เอาลงแหละสุดแต่
ไปเอาเองบัดเอาลงอีกเด้
แม่น
บ้านนี้เจ้ายังมานี่ เที่ยวต่อไปนี่เป็นหยังนี่
โอ้
เอาปูนกับบล็อกจะมันทันเบิดปูน
เออ
บอกถึงส่วนเรือ
บอกเรือเขาได้ก็เรือเนาะ
พูนเอาข่าวตารางเด้อ พูนเอาไว้ตารางแล้ว ปูน อันนี้คืออุปกรณ์ บล็อกเนาะสีมา ก่อห้องน้ำ แล้วก็ เรือนครัวพี่น้อง
จักร้อยก็
บล็อก 400
300 เออ400เออที่เอามานี่300แล้วเนาะ เรือร้อย
แต่ว่าค่าส่งค่าสร้างนี่ยังบ่มีเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ค่าสร้างยังบ่ได้บ่มีเด้อ ได้แต่ค่าอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็จักสิพอบ่พอดอก เพราะว่าสร้างก็แจ้งมาเรื่อยๆ แจ้งมานำหลังบ่ได้แจ้งมาเบิด ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เลยให้มาเท่าที่ช่างแจ้งที่แรกเนาะ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนเก่า <coughs> คนเดิม <coughs> เนาะ แม่ฮักแม่แพงนางแดงหั่นแหละเนาะ ที่ว่าเพิ่นเอ็นดูเมตตานางแดงอย่างกับลูกสาวแหละ ผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวคนเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเงินมาก็จำนวนเงินก็ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะ ที่เพิ่นฝากมาเฉพาะเฮ็ดห้องน้ำกับห้องครัวนี่ก็ว่าพอดีจุบมาแหละเนาะ ตามที่ช่างรายงานไปหั่นแหละ 26,500 บาท อันนี้เพิ่นฝากค่าโอนมานำเนาะ เพราะว่าค่าโอนนี่ 10,000 ก็หัก 200 บาท 20,000 ก็ 400 5,000 นี่ 100 เป็น 500 แต่เพิ่นโอนมา 26,500 บาท <coughs> ขอโทษขออภัย ว่าได้ครบไปแล้วครับ หากช่างมายังสั่งมาเพิ่มอีกอยู่ เพิ่นซอยแต่อุปกรณ์พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิดงบแล้ว เพิ่นว่าบาดนี้ ส่วนว่าค่าส่งค่าสร้างนี่ มีแต่ให้ทางบ่าวลาวนี่ ให้เปิดบริจาคสมทบเด้อ เพิ่นน่ะ อิงตาม FC นางแดง ผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นสิสมทบมาเท่าใด เพิ่นว่า แล้วแต่อันนั้นเพิ่นน่ะ ตามกำลังศรัทธาของเพิ่น เพิ่นบ่เว้าไปแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตามนั่นแหละ เฮาก็เนาะ <coughs> ค่าสร้างนี่ยังบ่ได้ แต่ว่าเครื่องนี่ อุปกรณ์นี่ ตามที่ช่างแจ้งไปเนาะ ว่าให้สั่งอันนั้นอันนี้มาส่ำนี้เด้อ ว่าเราก็สั่งไปแล้วว่าครบตามมาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดสั่งมาเพิ่มอีกล่าสุดนี่ เฮาก็โทรไปหาเพิ่นอีกนี่นะ โทรไปบอกเพิ่นอีก สั่งมาเพิ่มอีกว่าไม้ปั่นลมนี่เด้อ นี่แหละคือไม้ปั่นลมนี่ ขอบข้างมันนี่ ข้างสังกะสีนี่ คันบ่ใส่แบบนี้มันก็สิขี้ร้ายเนาะ ขาดอยู่สี่แผ่น แล้วก็ไม้ 48 อีก บัดโตเฮือนครัวนี่ ช่างบ่ได้เว้าถึงเลย บัดเฮือนครัวบัดสิบ่ใส่บ่ไม้ปั่นลมแบบนี้ นี่ แป้นแอมนี่นะ นี่ขอบมันนี่ นี่ เอิ้นไม้ปั่นลมนี่ ถ้าใส่มันก็งามเนาะ คันบ่ใส่ก็ เขาสิไปตอกสังกะสีแนวใด พวกนะ พวกมันช่างสิเฮ็ดเฮือนครัวนี่ เขาลืมบ่หรือว่าจั่งใด <coughs> จะเอาบิลมาอยู่บ่
เกี่ยวต่อไปสิเป็นท่อ
เออ
หินทรายอาจจะเป็นเที่ยวสุดท้าย
อ๋อเดี๋ยวข่อยไปจ่ายอยู่ห้านพุ่นแหละเงินน่ะ บ่ยากเด้อเงินอยู่นำข่อยนี่แหละเดี๋ยวข่อยไปจ่ายอยู่ห้าน ข่อย
ไปจ่ายน้ำเพิ่นเองอยู่พุ่นก็ได้
เดี๋ยวข่อยเมื่อข่อยก็ผ่านมาหั่น นี่บ่ดีมื้อนี้ ข่อยบ่ทันจ่ายมื้ออื่นข่อยมาจ่าย <laughs> เออ
บ่เป็นหยังดอก ทุกข่อยขึ้นมาเช้านี่คือว่ายังบ่ทันเห็นทุกข่อยขึ้นนบงก่อน
เออ เว้ากันบ่แห้งแหละเขากินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็สิเริ่มไปส่งเจ้าเลยว่าซั่น บ่ค่อยโทรตามมันบ่ายโมงแหละ
เมื่อวานนี่ครับ
เที่ยง
เพิ่นบ่อยู่บ่ข่อยเป็นคนหับเรียกเขาได้อยู่ในบง
โอ้ ไปนี่บ่นาบงกันดิ
ขึ้นน้ำมือชนเลย
อ๋อไปเซ็นน่ะเนาะเซ็นบ้านตามผาเนาะ อ๋อ นี่แหละรถลาวก็อดเอานะเจ้าน้อยก็ได้หกล้อแหละ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป มันก็สิใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่าแหละเขาเจ้าก็สิแบบบรรทุกได้หลายนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นแบบห้าน เขาเจ้ามาตั้งใหม่เปิดใหม่มันก็ยังลงทุนหลายอย่างเนาะ แต่เขาเจ้าต่อไปก็ต้องมี หกล้อรถดำพุ่นแหละบาดนี่ ดำหินดำทรายเด้อันนี้เพิ่นยังใส่อยู่นี่หินทรายเพิ่นยังใส่รถนั่นนี่ ตักขึ้นตักลง แบบอิง ก็ต้องคอยเป็นคอยไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ต้องคอยเป็นคอยไป <coughs> คอยเป็นคอยไปให้แหล้วหินทรายแล้ว ก็มีรถดำมันก็สบายเนาะ รถแก่หินแก่ทรายดำลงเลย ตอนขึ้นก็ สิยากคือเก่าแหละโอ้โห เขาเจ้าต้องได้ซื้อรถตักอีกแล้วกันเนี่ยว่า อนาคตข้างหน้านี่นะ <coughs> กะ ไอ้บ่าวลาวกับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะที่ว่า ให้การ <coughs> ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเขา ค่าสร้างเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าสร้างนี่ทั้งเบิดนี่ 16,000 พี่น้องเออลืมแจ้งอันนี้ก็นี่ มีแต่ว่ายังค่าสร้างมาลืมแจ้งเนาะ 16,000 พี่น้องเอ้ย 16,000 บาท เนาะ เฉพาะเฮือนครัวนี่ บ่เสา เสา6ต้นเนาะ เสา6ต้น <coughs> ห้องน้ำนี่เสา4เฮือนครัวนี่ค่าสร้าง 10,000 ตามที่เว้าในคลิปนั่นแหละ บัดห้องน้ำนี่ 6,000 บาท นี่นะ 6,000 บาทก็ขุดเองเด้ เจ้าของก็ขุดเองเนาะ สร้างบ่ได้ลงมือ ค่าสร้าง 16,000 ซ้ำกับ เจ้าของอัน สร้างอันสุดหลังมาเฮ็ดเฮือนนี่ 15,000 เลยเด้นี่ บ่ว่าแต่ 15,000 แล้วเนาะ ค่าก็ใหม่อีก 3,000 18,000 พุ่นแหล้ว 18,000 นี่เพิ่นก็จบงานเพิ่นก็ให้พิเศษอีกคนละ 500 เนาะ4คนก็ 2,000 แล้วก็ <coughs> เป็น 20,000 20,000 พอดีพี่น้องเอ้ยสร้างชุดนี้ เที่ยวมื้อนี้บ่มื้อนี้ยังเอามอมบ่เบิด เนาะ เอาไปรอบนี้เขาก็สิได้ปูนกับบล็อกมา รอบ ต่อไป มันก็สิค่ำแล้วก็สิเป็น ท่อ ห้องน้ำนี่แหละคือปัญหา แต่ว่าถ้าให้เขาเอาลงสอดเขาก็เอาลงได้ นั่นน่ะ บ้านนี้เฮาสิได้เอาลงบ่บ้าน ท่อห้องน้ำ <coughs> มานั่งพี่นะโอ้ยเอื้อยกับน้องมานั่งพี่ พร้อมได้พี่
เราไปอยากไกลน้องลอยอยู่จักน้องลอยอยากมือปลาเราเรื่อยๆ
นั่งนั่งนี่นั่งนั่งนี่พี่เอากล้องมาเห็นได้มุมเนี่ยโอ้ย
น้องลอยสบายดีได้ไหม
มือกล้อง
ลอย
บ่ได้ยินเลยสบายดีได้ไหม
ไร สบายดีน้องล่ะ
เอ้า
พี่
อ้าว
คือว่าเบิด
ลอยละงงเลยสิหันไปทางนี้หันไปทางนี้
สบายดี
นี่
ฉันก็นั่งซ้อนกันเราก็ไม่ได้นั่งข้างกัน
จะน้อยก็สิเอา ปูนครับบอกมาส่งปูนเข้าไว้ตารางเด้อ ปูนนะ ลอยดีใจบ่เอื้อยสิได้ห้องน้ำ
ดู
เจ้าได้บ่อยากได้บ่ ถามซื่อๆได้นี่
อยากได้คือกัน
อยากได้คือกัน
เฮ็ดได้สิได้
ถามตัวน่ะคือว่าข่อยอยากได้รถไถหลายกว่า
อยากได้คือกัน
สิให้บ่เนาะ
สิให้บ่าวจอยมา บ่าวจอยนั่งไล่สิให้ ได้ห้องน้ำจุดสิให้ ปล่อยมันให้มันนอนอยู่อะไรมันต้องเอาขึ้น
เอาขึ้นแต่มัน
เอาขึ้นมันเอาขึ้นแล้วมันล่มบ่ที่จริงครับบ่ต้องไปตั้ง บ่ต้องไปนะเอาขวางลมเอาแบบเอาหัวมันติดไปใส่ลม กวางลมแล้วมันล่มมันลมแห้งแล้วมันก็ล่ม
ได้นอนอยู่นี่อีหลีน้องลอย
อันนี้กับคาตังกงเพิ่นบุญมี
ขี้ดินเข้าตาลูกได้ฮะมันอย่างนี้
เอาเสือนะเสร็จ
เกี่ยวนะคนผูก
บาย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 หานอน
อันนี้แห้งแห้งนะ
คนผูก
บาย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 เออก็คุยไกลหาหลัง
น้องลอยมาเรื่อยๆครั้งแรกจัก คนที่ตกจักน้องลอยเฉพาะลมยังมา
อืม
ครั้งที่สองครั้งแรกมาแต่ใส่
ครั้งที่สองของน้องลอย ครั้งแรกจะมา
ครั้งแรกยังบ่แล้ว
เดือนยังมาแล้ว
เงินยังบ่แล้ว
เฉพาะลมยังผัดมาสงสัยลมผัดมาแท้น้องลอย
ยังบ่แล้ว
หรือว่าแล้วแหละ
แล้วบ่แห้ง
แล้วแหละเนาะมื้อ
แล้ว
มา
น่ะเนาะ
บ่น้องลอย
มื้อน่ะมาจ่ายเงินแล้วพอดี
แต่ว่าได้ขึ้นเนาะ
ยังบ่ได้
อันนั้นขึ้นเบิ่ง
จู้ลงมา
ขึ้นเฮือนนะมื้อนี้
มามื้อนี้ขึ้นเบิ่งแล้ว
เป็นได้คักบ่เฮือนลัน
คักอะไรคอยเรื่องคอย
คักกว่าเฮือนเจ้าบ่
ว้าวไปแล้วบาทนี่ไปแล้วเพราะว่า
มันกว้างบ่กว้างนั่น
อ้าวเพื่อนคอยกว้างเด้อ
เออ
นางมักอันกว้างข้างนอก
นี่เด้องาม
เรามักมันกว้างเฮือนเรามันสิแคบ
เออ เพื่อนหมอน่ะนอนข้างนอกบ่ได้นอนได้แต่ในห้อง
ไม่เห็นเรื่องหรอก
ก็นั่นแหละจะต้องโทษผัวเจ้าก็ยังบอกโทษผัวเจ้า
เรื่องนั่นเลย
ผัวเจ้าเป็นคนนั่นน่ะ ต้องความผิดของผัวเจ้าได้นางลอย
ไม่
เออ ผัวเจ้า
เราพูด
เออ
สร้างเฮ็ดแบบนี้บ่งามอ๋อเจ้าว่า แต่บ่งามเรื่องของเจ้า เจ้าตอบ ค่อยสิบอก
ว่าสร้างเฮ็ดบ่งามอีกบัดนี้ ว้าวไปเลยโตก็เฮ็ดกำกันอยู่กับสร้าง
เออ
เออ
ผัวเจ้าของก็เฮ็ดอยู่
ก็งามมาแหละมันก็งามคือกันนั่นแหละ
มันก็งามคนละแบบเนาะ
เอองามไปคนละแบบ
บ่ความหมายนางคือแบบ นางอยากได้มันกว้างแต่ว่า ยับมันแคบข้างนอกเด้ นอนบ่ได้
เฮือนเจ้ามีผีเนาะ
ว่า มีผีแล้วมา
แถมเพื่อนมีผีอีก
เฮือนเอื้อเจ้ามีบ่ผีเอาไปถามเจ้า
เอา บ่
แล้วคือบ่มีใช่
โอ้โห
บ่เฮือนเจ้าคือมี
เรื่องของกันคอยถือ
ร้อยนี่ก็บ่ได้มีก็มีแต่ของผัว
ครัวคอยถือ
ผัวถือ
ของครัวเด้อแต่กันขอกันเรื่องของคอยเด้อจ้ะ
แม่น บ่ถือนางแหละของผัวถือ
คือบ่ ไว้ทางส้นเนาะคือไว้ทางกลางแต่จริงมันต้องไว้ทางส้น
บ่เราว่าเขาต้องเฮ็ดกันแบบนี้ว่าซั่นต้องไว้ทางกลาง
โอ้ยเกิ่งหัวหมอ จัดกลางได้เด้
ไว้ชนก็ได้แล้วว่าชาวแดง
คือว่าเฮือนหลังน่ะ หลังเก่าหลังซื่อๆคือว่าอยู่ในแจบ่แม่นติหรือว่าใดๆ
บ่จัก
อันผีเพิ่นน่ะ
ข้อยก็บ่ได้สังเกต
ตอนนั้นน่ะ ผัวก็ยังไปนอนอยู่ในแจหั่นน่ะ
แม่นบ่น้องลอย
ใช่
เรือนเก่าเจ้า
เรือนเก่าเรือนเจ
ตอนอยู่เฮือนหลังซีเฮือนเก่าผัวเจ้าน่ะผีน่ะเอาไว้อยู่ในแจล่ะว่า
แม่
อันเด้
มีแจ้นั่นแหละ
อยู่ในแจ บัดมาเฮือน
ไปใช้
หลังใหม่บัด
อยู่ในเจแล้วมันจะเป็นจังได
อยู่กลางห้องพี่
อยู่แจก็ได้แต่ว่าน้องแดง แม่นบ่ เออมันแล้วแต่เฮาสิไว้ได้เนาะ
แจ้บ่แจ้ก็ขึ้นไปบ่ได้คือเก่ามีความหมายสำคัญนั่นแหละ
ว่าเฮาคันเฮาจำเพาะว่าให้เพิ่นอยู่เฮาก็บอกเพิ่น
ใส่เสื้อลูกใส่เสื้อใส่เสื้อ
คันว่าอยากขึ้นก็
ใส่เสื้อลูกหลา
อันนี้เราก็ว่าได้ร้อยนะได้ห้องหน้าต่าง ได้ห้องปกครองเยี่ยมกันเด้
ลูกหลาลูกหลาลูกหลา
แต่ร้อยบ่กล้าคือจะมันผิดมาหลายอย่างกันว่า
ลูกหลาลูกหลาลูกหลา
หนาวบ่มันบ่อยากให้ใส่มันมุนมัด
ลูกหลาลูกหลา ลูกหลา ลูกหลาลูกหลาลูกหลา ใช่ไหม
น้องลอยสิได้นอนนำเอื้อยแฮงดีใจเด้ นอนน้องลอย
นี่ไอ้พ่อ
เจ้าก็จะหาโกยอากาย ได้นอนนำเอื้อยก็ได้
ไอ้โอ้ย
กินข้าวกันยังกินนี่นะ
กินไก่
กินไก่ ทื่นอีกไก่นะ
กินกระดูก
คืนอีก
กินกระดูกไก่
กระดูก
กินดอกบัว
บ่แม่นแหงกระดูกนะบ่
กินกระดูกไก่เนี่ย
ลาปูลาปลาก็สิกินบ่กล้ากิน
อ่ะคือยังบ่มาอยู่ผู้ไปส่งกันพ่อใหญ่นะไกลแท้บ่
โอ้ยยังว่าบักไกลๆบ่ได้ฟังติ
ไก่
เออ
ไก่หั่นน่ะ
ทางก็ยาก
ไกลบ่
ทางไกลทั้ง
แม่นแล้วตก
มันบ่แม่นว่าบ้านเลยนะพุ
ทางยาก
นั่นแล้วตกรถไตแล้วว่าซั่นน่ะพ่อใหญ่
เว้า
ยงเงงยงเงง
ให้เลย อีหยังเสียง
ให้
เสียงจัง
กูบ่ได้ให้ได้ เอ๊ะตีตีตีตัวอะไร
นี่ก็สิบอก นางแดงเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละ
เจาะเจาะ
ฮู้บ่ว่าไผ
เจาะเจาะ
ผู้ใหญ่ใจดีสอยมานี่ฮู้แหละ
โอ้โหมาก
บ่นางแดง ฮู้อยู่บ่
ร้อยต่อแทนแล้วบ่ฮู้
นางแดงบ่ จะรู้น้องเขาหรือบ่เราจะบอกเราอยู่บ่ฉัน
ไป
นางแดง
ติงติง
ก็บอกให้ขุดนั่นแหละ
ติงติง
มันจะ
บ่ได้ผู้ใหญ่แล้ว
ว่าผู้ใหญ่น่าสิเดาออก
เอาไผเอารถขึ้นอีกนะ
ติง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 
เด็กน้อยอะ
ล่มต่อล่มแล้วก็สิเพซะดอกเฮ้ย
ติงติง
หรือว่าบ่าวนงบ่
ติง
เดี๋ยวเด็กหน่อย
เด็กน้อยพ่อแล้วมาขึ้นไปเลย บ่าวลาบอกแล้วบ่ว่าผู้ใด ซอยเรือห้องน้ำมาน่ะ บ่นางแดงฮะ
ลืมแล้ว
ลืม
ก็จำมาได้อยู่จ้ะ ความจำเราไม่ค่อยดี
ความจำก็สิคือพรวิไลไปจักอันนี้
คือกันก็จักเอ้ยน้อง
บ่หางนางนี่น่าสิดีกว่าคนอื่น
เอออาจจะดีกว่า
นางแดงบ่ได้ตายคืนคือคนอื่นเด้
บ่ง่ายๆเลยเพราะวิไลน่ะนักของหมู่
นางลอยดีกับพรวิไลนี่
ร้อยนี่ยังฮู้เรื่องแน่
เดี๋ยวนี้ จักแล สองคนนี่ก็
พอๆกันเด้
ให้ FC เป็นผู้พิจารณาระหว่างนางลอยกับพรวิไลนี่นะให้สิหนักกว่ากัน
โอ้ ไอ้ก็พิจารณาเนี่ยก็ยังฮู้
ความทรงจำ แต่ว่านางแดงนี่แบบว่าเป็นคนปกติเด้อบ่ได้ มีพยาธิบ่ได้มีโรคบ่ได้ ตายคืนคือสองคนนี้อันนี้ว่าตรงๆนะ แต่พรวิไลกับนางลอยนี่คนตายคืนนั่นนี่นะ
น้องลอยตายหลายเทื่อน้องลอย
ร้อยเดือนหนึ่ง3-4 เทื่อ
แผ่นมาทางแดง
ผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวกันนั่นแหละ แม่ใหญ่ใจดีแม่หักเจ้าหั่นแหละ เด้อเพิ่นได้ดูเมตตาอย่างลูกอย่างลูกสาวเพิ่นผู้หนึง เพิ่นซอยมาแต่ค่าอุปกรณ์ซื่อๆดอกแต่ว่าค่าสร้างน่ะบ่มี ค่าสร้างนี่ ให้ซุมเจ้าหาเอง กับผัว 16,000 บาท
หาได้อยู่บ่ทางแดง
บ่าวลาวรับปากสร้างไปแล้ว 16,000 นั่น แล้วก็หาบาทนี่กับผัวบอกผัวเด้อ
ครัวนะ 10,000 ค่าห้องน้ำ6,000
เฮ็ด ห้องน้ำ 6,000 ค่าครัวน่ะ 10,000 เป็น 16,000 บาท
อยู่นางลอย
แต่เพิ่นซอยอุปกรณ์นี่ 26,000 6,500เนาะรวมทั้งค่าฝากนำมาแหละ ฝากมาแล้ว จักสิพอบ่พอแต่เพราะว่าสร้างก็ สั่งมาตลอด
จะหน่อยอันนั้นอันนี้บ่
สั่งมาแล้ว ยังคิดไล่บ่เบิด สร้างนั่นก็ดี นี่ล่าสุดนี่
บ่แม่นถ้าเราคิดเอาออกบ่
ห้องนะไอ้เฮือนครัวนี่มันต้องมีไม้ปันลมนี่ มันต้องได้ใช้เป็นบ่บ่จอย
แม่นแม่น
สร้างมันบ่ได้สร้างบาทนี่
อันนี้นี่ยังแค่นี้นะ
มันก็บ่พอแผ่นเดียวมันสิพอติ
มันบ่ได้แม่
แต่เดียวสบ
สี่ข้าง
สี่ข้างพุ่น
มันบ่พอแล้ว
มันต้องได้ใส่ไม้ปันลมนี่ บัดสร้างมันบ่ได้แจ้งบ่าวลาวบัดบ่าวลาวบัดแจ้งเท่าที่ สร้างบอกมาแล้วเนาะผู้ใหญ่เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ซ้ำนั้น หรือสิบ่ต้องใช้บ่ไม้ปันลมบาทนี่
มันก็บ่ว่าแล้ว
บ่ใช้แล้วเอาไม้เซ็ตนี่ไปใส่แทนบ่บัดนี้
บ่ใส่มันที่มุงได้บ่
บ่ใส่มันสิไปตอกกัน
มันสิต่อกันนั้นได้ว่าสักสิ
ตอกสังกะสีแนวใดบัดนี้ลบข้างนะ ประมาณนั่นแหละ สร้างนี่ก็ใจฮ้อนบ่หรือว่าบ่รอบคอบบ่คิดนำบ่ทันบ่หรือว่าจังใด
เราลืม
ขนาดสร้างห้องน้ำนี่ยังโทรมาบอกนำหลังอีก มาคิดได้นำหลัง
คิดบ่หมดเด้
คิดบ่เบิดมาคิดได้นำหลังไม่ปันลม
บ่เจ้าก็บ่ได้ถามเลยหรอว่าน้ำสร้างนะ
บ่ถามอีก
นั่นแหละเราก็ลืมไปเลย
บ่าวลาวก็บ่ได้ถามอีกพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าบ่าวลาวบ่แม่นสร้างเด้
แม่นแล้ว
สร้างเฮ็ดเทียงเนี่ย
แล้วก็บ่ได้คิดนำอีก
สร้างเฮ็ดเทียงก็บ่ได้อยากถามได้เขาจัดการบ่ลูก
มัน
ก็เหลือแต่
นั่นแน่
มีแต่ขนาดเที่ยงนะเขายังคิดเอาเอง
ค่าสร้างเด้อบ่มีพี่น้องเอ้ยก็ตามนั่นแหละเนาะ เฮาก็สิได้ ไปปล่อยลูกลงใส่ขี้ดินละบาดนี่
นางลอยพูด
ร้อยนะบริสุทธิ์ได้
บ่ได้มักอุ้มลูกตอนปล่อยไปโลด
ธรรมชาติ ร้อยธรรมชาติโลก
ฝรั่งเลี้ยงลูกแท้
<coughs> บ่คือพรวิไล นี่แหละผู้หนึ่งนี่ก็ได้ห้อยอันนี้ยังตีเล็กยังน้อยยังกินนมอยู่
อันนี้มันนั่นดอกมัน
คือพรวิไลน่ะมันไปได้เองแล้วก็ยังอุ้มตอกตอนเจียกันอย่างนั้นก็ดี
เรียกว่า อันนั้นยัดเมื่อย ยัดลูกเมื่อย
จดเขาว่าลูกพิการ
โอ้โห เอีย
เอากินนมซะบ่
ว่า
ดีแท้
โอ้
30ปลายกันหลายเติบ
อ้าวสิได้จบคลิปแล้วนางแดง มาเล่าสิได้เมื่อแล้วบัดมันค่ำแล้ว ขอบคุญขอบคุณ แม่ใหญ่ใจดีเพิ่น
ใหญ่ ไม่ใหญ่ใจดีเพิ่นเอา
ให้เพิ่น
เอาขึ้นเพิ่นน่ะ
อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณ ทักที่ดี ให้ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวยสาธุ มาลาบาเพิ่นเอื้อยไลให้ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวย
มาจิตตก
<laughs> โอเคโอเคน้องเอ้ยเนาะก็สิได้ไปแหละสบายดี
สบายดี
สบายดี
เด้อเด้อเด้อสบายดี ก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านเฮาก็สิเดินทางกลับพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเด้สิ3โมงแล้ว ขอบคุญขอบคุณ FC เด้อผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยก็คือตามที่เขาว่าอะไรเนาะยังคาอยู่ ไม้ปัดลมนี่ก็ <coughs> มันต้องได้ใส่ 4-5 แผ่นพุ่นแหละ เนาะ5แผ่นประมาณ5แผ่น6แผ่นพุ่นแหละนี่ไม้อันนี้ เพราะมันยาว4เมตรเด้ ไม้แป้นนี่แหละแป้นแอมนี่แหละไม้ปัดลมก็ดี มันยาว4เมตรเนาะความยาวมันน่ะ ก็สิได้ใส่4แผ่นพุ่นแหละพี่น้องเนาะโอเคเด้อเนาะ สำบายดีสำบาย